กำลังหลับสบายแล้วจู่ๆก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา หัวใจเต้นแรง ทั้งที่ไม่ได้มีเสียงไม่ได้มีเหตุการณ์อะไร ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ หลายคนคงคิดแค่ว่าเป็นแค่ความเครียดหรือฝันร้ายชั่วคราว แต่จริง ๆ แล้วอาจเป็นสัญญาณที่ร่างกายกำลังผิดปกติในระดับลึก เรื่องแรก ระบบประสาทอัตโนมัติทำงานผิดจังหวะ ร่างกายยังคงตื่นตัวแม้หลับไปแล้ว สมองไม่ได้เข้าสู่โหมดพักจริง ๆ เรื่องที่ สอง ฮอร์โมนเครียดสูงในตอนกลางคืน บางคนเหมือนจะนอนหลับ แต่ร่างกายกำลังเหมือนโดนไล่ล่าอยู่ลึกๆ เรื่องที่ สาม ขาดแร่ธาตุสำคัญโดยเฉพาะแมกนีเซียม เพราะแมกนีเซียมมีบทบาทสำคัญในการส่งสัญญาณการควบคุมระบบประสาทและผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ลองคิดตามตาง่าย ๆนะคะ ต่อให้เราเนี่ยนอน เจ็ด ชั่วโมง แต่เราสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็เหมือนกับเราเนี่ยไม่ได้หลับ ก็เพราะว่าร่างกายตัวเองเนี่ยนะคะไม่ได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างที่ควร ผลกระทบระยะยาวของการสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนซ้ำๆเนี่ยก็คือความจำสั้นเบลอคิดช้าหงุดหงิดอารมณ์เหวี่ยงง่าย อ่อนเพลียตลอดทั้งวันแถมยังไม่สดชื่นด้วยค่ะ ถ้าคุณกำลังเจอปัญหานี้ซ้ำๆ การแก้ไขไม่ใช่แค่การนอนไว แต่ต้องจัดสมดุลระบบประสาทและต้องเติมแร่ธาตุที่ร่างกายค่ะ นั่นก็คือแมกนีเซียมค่ะ เพราะว่าแมกนีเซียมจะปรับสมองของเรานะคะ ให้สู่โหมดสภาวะพักหรือว่า rest mode และมีคุณสมบัติทำให้เราเนี่ยหลับลึกและไม่สะดุ้งตื่นในตอนกลางคืนด้วยค่ะ